เป็นแหล่งปลูกมะฟไฟจีจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวอมแล้วช่วยให้ชุ่มคอก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วมันรู้สึกผูกพันเพียงตะวันพยายามจะทําให้มะฟไฟจีเกิดมูลค่ามากขึ้นมีการจ้างงานในชุมชนสร้างตลาดให้ขยายเป็นที่รับรู้จากคนข้างนอกมากขึ้น มะไฟจีนนะครับอยู่ที่น่านมากกว่า150ปีแล้วที่นี่ก็ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านมาไฟจีนก็ตั้งแต่คุณแม่เป็นผู้นากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสร้างอาชีพทากันจริงๆจังจังส่งเสริมกันปลูกมาแปรรูปเป็นผลไมอ้อบแห้งมีการซื้อขายกันอย่างแพร่หลายเราได้ลงเดือนที่ได้มาตรฐานและมีอออปุ๊บเนี่ยเราก็ส่งคัดสารรก็ได้สินค้าโอ,อทอปเพจอาหาร5ดาวปีนี้มะไฟจีนก็อยู่ในลิสต์ของการขึ้นทะเบียน G I ไฟจีนดูเพลนๆเ,เนี่ยมันจะทรงเหมือนมะไฟไทยแต่เว่าศึกษาแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกแต่างมะไฟจีนเป็นตระกูลส้มไซตรัสหวานอมเปรี้ยวจะเป็นสีเหลืองสีส้มหรือสีทองเราใช้กระบวนการอบแห้งด้วยความร้อนจากแสงอาทิตย์สารหรือคุณประโยชน์ที่อยู่ในมะไฟจีนมันก็ไม่ได้หายไปไหนรสชาติก็ยังคงเดิมมะไฟจีนครับเราเก็บผลผลิตแค่3เดือนแต่เราจะแปรรูปให้เสร็จเก็บไว้ในห้องเย็นเพื่อขายให้ได้ทั้งปีหลังจากนั้นเราก็จะมีผลไม้ชนิดอื่นเป็นกระท้อนมะขามป้อมกระเจีย๊ยบขิงอบแห้งที่นี่เป็นกระบวนการ แปรรูปเขาเรียกว่าโลคาร์บอนโปรเซสเราแปลรูปโดยพลังงานแสงอาทิตย์เราพยายามจะทําสินค้าของเราสร้างมูลค่าเพิ่มในรูปแบบของน้ำมะไฟจินเข้มขน้นเป็นสารตั้งต้นในการทำคราฟตโซดาเป็นสารตั้งต้นในการทําเมนูซิกเนเจอร์ต่างๆ สินค้าตัวนี้นะครับเราพยายามจะไปขายข้างนอกน่นมันก็จําเป็นที่จะต้องทําบรรจุภัณฑ์ทําคุณภาพของสินค้าให้ไปอยู่ในร้านโมเดินเทรดต่างๆเพื่อให้เกิดการรับรู้แล้วก็มีการซื้อขายสินค้าภายใต้แบรนด์เพียงตะว,วันง่ายต่อการซื้อขายง่ายต่อการซื้อไปฝากง่ายต่อการซื้อไปทานบรรจุภัณฑ์ของทางพีธว,วันมันจะสื่อไปถึงความสะอาดของเรากระบวนการผลิตของเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแค่ไหนเราทรําตามตลาดเองในเครือข่ายจังหวัดน่านไปจําหน่ายตามร้านขายของฝากร้านค้าโมเดินเทรดร้านกาแฟาในต่างจังหวัดที่เหลือก็จะเป็นอยู่ในช่องทางออนไลน์ของงทา เพียงตะวันทั้งหมดความตั้งใจในการสร้างแบรนด์เพียงตะวันคืออยากให้แบรนด์ตัวนี้เข้มแข็งพอพูดถึงคาว่าเพียงตะวันทุกคนจะรู้จักว่ามันมาจากจังหวัดน่านเป็นการบูรณาการในส่วนของการคงอยู่ของทรัพยากรธรรมชาติที่ชื่อว่ามอไฟจีนให้ทุกคนได้รู้ให้คนน่านคนในหมู่บ้านได้จรนตนให้ชุมชนรุ่นต่อไปได้รู้ว่ามันสามารถสร้างมูลค่าให้กับชุมชนได้